คุณว่าแมวตัวนี้เดินขึ้นอยู่หรือเปล่า ก็ ก็ใช่นะ แต่ก็ไม่ใช่ เพราะมันเดินลงอยู่ต่างหาก เออแต่มันเดินลงอยู่แล้วฮะ มันเดินขึ้นอยู่ต่างหาก มันเดินขึ้นหรือมันเดินลงกันแน่ล่ะเนี่ย ภาพลวงตานี้เกิดจากการที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะ คือวิดีโอของเรื่องการที่สมองเราทำงานโดยใช้บริบทเป็นหลัก ถ้าสิ่งที่อยู่ในนั้นมันถูกตั้งถูกวางให้เอียง สมองจะถูกดึงให้เอียงไปด้วย อันนี้ก็เช่นกันนะครับ สมองเนี่ยไม่สามารถจะ figure out หรือว่าหาแปลนะครับ แปลได้แปลความหรือว่าหาความหมายได้ว่าตกลงแมวเนี่ยมันเดินขึ้นหรือลง เนื่องจากภาพนี้ถูกสร้างมาให้บริบทไม่เพียงพอที่จะบอกเรา บริบทมีบันไดมีแมวนะครับ แล้วก็มีกะแมวที่กำลังเดินอยู่นั่นเอง เพียงแต่ว่าพื้นนะครับ พื้นหลังพื้นต่างๆนะครับ เรื่องราวบันไดอะไรอย่างนี้เขาเล่นกับแสงเงาหลอกสมองเรานะครับ สร้างบริบทให้นะครับหรือ context เนี่ยนะครับ สถานสภาพแวดล้อมเนี่ยให้ไม่มากพอให้สมองเราจะสามารถจะหาคำตอบได้ว่าขึ้นหรือลงอยู่กันแน่ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของสมองเรานะครับ ถามว่าสิ่งนี้มีความหมายในการใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ มีความหมายมากเพราะว่ามันหมายความว่าเวลาเราต้องการจะรู้ว่าสิ่งใดดีหรือไม่ดี ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม มืดหรือสว่าง เล็กหรือใหญ่ เราไม่ได้รู้ทันที เรารู้ต่อเมื่อมันมีสิ่งอื่นๆข้างๆ ให้เราเปรียบเทียบ แต่จำไว้ว่าสมองเนี่ยไม่ว่าจะเปรียบเทียบใช้ทำงานอะไรนะครับ มันจะต้องใช้การเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อจะหาว่าสิ่งนั้นมันอยู่ตรงไหนในสภาพแวดล้อมนั้นๆ อย่าลืมครับ คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าความสุขคืออะไร ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ในความสิ่งที่คุณบอกว่าชั่วนะครับ เช่นการสังหารการฆ่า แต่ในบางกรณีอย่างเช่นการทำสงคราม การฆ่าฝั่งตรงข้ามกลับเป็นสิ่งที่ดีได้ มีแบบนี้ให้ดูอีกเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันตัวอย่างงั้นจำไว้ว่าบริบทหรือสภาพแวดล้อมคือสิ่งที่สมองมองหาเสมอ ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นความหมายของอะไรก็ตามสามารถเปลี่ยนไปได้ตามบริบทตามสภาพแวดล้อม เดี๋ยวเราไปลองหาคำตอบในเรื่องนี้กันในวิดีโออื่นๆ แต่นี่คือความหมายหรือที่มาของแมวมหัศจรรย์ซึ่งเดินขึ้นและเดินลงได้ในเวลาเดียวกัน อย่าลืมเข้าไปติดตามภาพลวงตาอื่นในซีรีส์นี้และในหนังสือขุนเขาเกาสมอง ซึ่งมีมากกว่าภาพลวงตาที่อยู่ในนั้นเป็นเรื่องข้อมูลความรู้ต่างๆมากมายสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ